สวัสดีจ้า กลับมาสำหรับ เกม Forsaken ทุกคน วันนี้เราจะมาจุก Killer กันนะทุกคน ดูซิว่า Killer เขาจะสุดโหดแค่ไหนทุกคน ดูที่จะ Killer แกจะร้องไหมจะร้องไหม ดูที่เรา Killer ใครจะร้องก่อนกันนะทุกคนเฮ้ย นี่อย่างเงี้ยทุกคน อ๋อ นี่อย่างเงี้ยทุกคน ผมนี่สุดโหด Killer เขายังไม่โผล่แล้วนะทุกคนเกมนี้นี่ แล้วก็ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโผล่แล้วโผล่แล้ว ซีทุกคนเขาจะไล่แล้วไหมเขาจะไล่แล้วนะทุกคน เขาจะไล่แล้วนะทุกคน แต่เราได้ทั้งวันแล้วนะ แย่ทุกคน ผมได้ทั้งวันนะงี้ได้ทั้งวันนะน้อง งี้พี่ได้ทั้งวันนะน้อง อย่างนี้พี่ได้ทั้งวันนะน้อง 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ killer กระท้อแล้วกระท้อแล้วกระท้อแล้ว กระท้อแล้วกระท้อแล้ว แกท้อแล้วทุกคน แกโดนผมคนเดียวนี่หมดแล้วนะหมดหมดชั่วโมงแล้วนะหมดเล่นแล้วนะ อันแน่แน่ อย่าให้ผมเอาจริงครับบอกแล้วอย่าให้พี่เอาจริงอ่ะหนีเลยอ่ะแกหนีเลยอ่ะ แกหนีเลยอ่ะแกหนีเลยอ่ะ แกหนีเลยอ่ะโอ้มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับปูมาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิมาดิมาดิอ่ะโดนเลยโดนเลย เอ้ยเน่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  เน่ อะไรไงต่อแล้วไงต่อแล้วไงต่ออ๋อหนีเลยแกหนีผมเลยผมกินพิซซ่าเพื่อนเลย เอ้ยอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะนายนายอย่าตายนะนายห้ามนายห้ามนิ่งนะ นายห้ามนิ่งเด็ดขาดนะนายห้ามนิ่งนะ คนเขาจะเอาผมไม่ได้เลยทุกคนโอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้แล้วจริงก็มาดิครับ แล้วจริงก็มาดิครับแล้วจริงก็มาดิครับผู้มาดิครับผู้มาดิครับผู้ โอ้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  มาดิครับมาดิครับ เอาไม่โดนไม่โดนนั่นเอาไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดน ฟันเลยนี่ผมฟันเลยกินไก่โชว์เลยกินไก่โชว์เลยโอ้ทุกคน ยังไงโดนผมคนเดียวโอ้โหนิ่งเลยแกนิ่งเลย แย่ทุกคนมันเปลี่ยนมุมมองยังไงนะมันกดอะไรวะ control ทุกคน เป็นไงทุกคนผมมีสุดโหดไหม ผมเป็นนักจุกโนหนึ่งทุกคน แต่ถ้าฆาตกรไม่สุดโหดแล้วผมฆาตกรผมสุดโหดผมโนหนึ่ง หนึ่งหมื่นนะทุกคน เอาตัวอะไรดีทุกคนเราลองซื้อตัวใหม่ดูดีไหมทุกคน สองร้อยเหรอสองร้อยได้อันนี้ร้อย Robux เหรอ มามาจัดไปทุกคนจัดไป ซื้อตัวใหม่สักหน่อยดีกว่าทุกคน วันนี้เราจะมาเป็น นักวางกับดักกันนะทุกคนพอดีผมเห็นเพื่อนเล่นโหดมาก ใช้เลยรีบใช้เลยอ้ายติดตั้งไม่ทันทุกคนโอ้ดองเลตาหน้าอุ้ย อุ้ย จอห์นโดทุกคนจอห์นโด จอห์นโดทุกคนเขาดูสุดโหดจังเลย ไหนว่าจอห์นโดอยู่ไหนนายอยู่ไหนจอห์นโด เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องหาเครื่องซ่อมนะทุกคน ระหว่างจอห์นโดแกกำลังออกล่านะทุกคนเราต้องหาเครื่องซ่อมนะ เฮ้ยเฮ้ยใครเอ่ย ใช่จอห์นโดหรือเปล่านะ ไม่ใช่จอห์นโดทุกคน เครื่องอยู่ตรงไหนบ้าง เฮ้ยเสียงอะไรทุกคนเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมอยู่ดีผมโดนวะ เฮ้ยทำไมอยู่ดีผมโดนวะทุกคนคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เขาเห็นเราไหมทุกคน เรากินไก่ก่อนเลย ไปทุกคน speedrun speedrun อ้าวเสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้วเฮ้ยตกใจตกใจ ไหนทุกคนผมเห็นเขายังไม่ไล่ใครเลยเนี่ยจอห์นโดเนี่ย นายอยู่ไหนเฮ้ยใช่ไหม เอ้ยใช่ทุกคนใช่ใช่เขาอยู่นี่ทุกคน เฮ้ยทำไมผมโดนอีกแล้วทุกคน โอ้ย โอ้ย อะไรนี่ เขาอยู่ตรงนู้นทุกคนเขาอยู่ตรงนู้นเขาไล่เพื่อนเราอยู่เนาะ แล้วก็แอบรอทุกคนเราต้องไปปั่นไฟทุกคน เกมว่าสมอง แย่ทุกคนเราแย่แล้วในจังหวะนี้เราแย่แล้ว โอ้แต่เล็กหนึ่งนาทีทุกคนโอ้ชิวๆแล้วนะทุกคน ผมกินไก่โชว์เลยผมกินไก่โชว์เลย นี่ โอ้อยากจุกเหมือนเมื่อกี้กับเขา อ๋อนู่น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 ทุกคนอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น โอ้ไม่ทันละมั้งไม่ทันละมั้งพี่ชาย นี่ทุกคนนี่ เราอยู่รวมกันเลยทุกคน เขาไม่เลงเราทุกคนเขาไม่ได้เลงเรา มันติดเลือดออกด้วยทุกคนเราติดเลือดออกทุกคน แต่ก่อนตัวนี้สุดโหดแล้วทุกคน เออเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง โอ้ย โอ้ทุกคนคิวเขาโหดมากทุกคน เอาได้ทั้งวันนะได้ทั้งวันนะได้ทั้งวันนะ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวทุกคนตัวนี้มันโหดเกินเนาะ ทำไมตัว ฆาตกรมันสุดโหดเนี่ยทุกคน เราเปลี่ยนเป็นบัวขาวทุกคนนักมวยนักมวยไม่ใช่นะทุกคนทาร์ฟเลเวลหนึ่ง เป็นนักวางกับดักนะทุกคนตัวนี้ เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่า Killer จะลองไหม Killer เจอเราแล้วจะลองไหมนะทุกคน โอเคทุกคนนี่ก็ใกล้ตาใหม่แล้วทุกคน เมื่อกี้ Killer ชนะนะทุกคน แต่ตานี้ทุกคนเราจะเล่น ตัววางกับดักสุดโหดนะทุกคนนี่โอ้ บัวขาวทุกคนบัวขาว เปิดมาแล้ววางกับดักก่อนเลยทุกคนเผื่อ Killer มานะทุกคน แล้วเราก็ซ่อมเลยจังหวะนี้เราก็ซ่อมฟรีนะทุกคนเราซ่อมฟรีนะจังหวะนี้ นี่ทุกคนไวมากผมไวมาก เล่นบ่อยทุกคนตอนเด็กผมเล่นบ่อย อ่ะผิดเลยตอนเด็กเล่นบ่อยผิดเลยนี่ นี่ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้นี่หว่าทุกคนโอ้ยเราโดนด้วยเหรอ เราโดนด้วยทุกคนเราโดนด้วยผมนึกว่าเขาโดนอย่างเดียวนะ คิว skill Q ทำอะไรได้ทุกคน อะไรอะ แล้ว ผ่านปั๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน แย่เลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆทุกคน ผมอยากให้เขาลองมาโดนเชือกผมดูทุกคนผมอยากรู้มันทำอะไรได้ Killer อยู่ไหนนะทุกคน ในจังหวะนั้นนะทุกคน นี่แล้วทุกคนเรากางอาณาเขตก่อนเลยนะทุกคน นี่คนเรากลางอาณาเขตเรียบร้อยแล้วทุกคน ในจังหวะนี้แล้วก็เนียนซ่อมเลยนี่เราเนียนซ่อมเลยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยทุกคนเขาโหดมากทุกคนเขาจัดการไปเยอะแล้ว แต่เราซ่อมเสร็จไงแต่เราซ่อมเสร็จไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ทุกคน killer เขาไปไหนทุกคน แกกลัวอะไร killer แกกลัวอะไรทุกคน โอ้อยากจูกจังเลยอยากจูกจังเลยเนาะ มานี่มามานี่มามานี่มา มันที่บานมันที่บาน อ๋อเราจะเห็นตัว killer นะทุกคนถ้า ถ้าเรา mark โดนนะทุกคนอ่าโอเคโอเค แล้วและพิซซ่าเมื่อไหร่แกจะเลิกวิ่งไล่เราเนี่ยทุกคน เมื่อไหร่แกจะเลิกวิ่งไล่เรานะทุกคน เอ้ยแกเผาได้ด้วยเออ โอเคโอเคโอเค นี่เรากินพิซซ่าที่เพื่อนให้มาเลยนะทุกคน โอ้ยชิบหายแล้วทุกคน นี่โดนเลยโดนเราทุกคนโดนเราฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ มาเลเซ่มาเลเซ่มาเลเซ่ เขาหนีนะทุกคนครับ เฮ้ยเขาเรียกนายพิซซ่านะทุกคนเขาเรียกนายพิซซ่านะ อุ้ยอุ้ย โอ้ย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 ทุกคนทุกคนทุกคนอีกหนึ่งนาทีทุกคนเราต้องหนี ต้องวิ่งหนีตัวรอดนะทุกคนเออ นิ่งเลยผมนิ่งเลย นักดูทีวีเป็นเพื่อนเลยนี่เป็นไง เราดูอะไรอยู่มีแพนด้าทุกคน มีแพนด้าเขาว่าน่ารักผมนี่ชอบชอบอยากจะเห็น อยากสัมผัสหมีตัวเป็นๆอยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้าอยากจะรู้มันอยู่ยังไงมันกินอะไรถึงได้โตมา กินยอดไม้ยอดไผ่ยอๆหรือกินพิซซ่าเหมือนกันกับคน เตอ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 ตึงโทษเคยฟังไม่น่าเคยฟังน่าจะเกิดกันไม่ทันนะทุกคน แพนด้าทุกคนเพลงหมีแพนด้าตอนนั้นหลิงปิงกำลังดังนะทุกคน อ่าทุกคนเริ่มรอบต่อไปทุกคนเราเจอเจสันนะทุกคนเจอเจสัน ในระหว่างนี้เราก็วางไว้รอเลย ชิบหายนะทุกคนวางผิดเราแย่ ปิดปิดปิดนี่วางกับดักเลยเราวางกับดักเลย ระหว่างนี้ก็เนียนซ่อมนะทุกคนเราต้องเนียนซ่อมนะ เกมนี้เราต้องซ่อมนะทุกคนเราถึงจะได้เงินนะ เฮ้ย เฮ้ ย จะไม่โดนได้ยังไงนะทุกคน โอ้ยเราโดนเองด้วยทุกคนเราโดนเองด้วยโอ้ย แกอยู่นู่นนะนู่นแกอยู่นู่นนะ มาสิมาสิ มาสิ มาดิ มาดิ มาดิโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีทะลุกำแพงได้ทุกคนเพราะฉะนั้น เราต้องอยู่ห่างหน่อยนะทุกคน ผม มีพิซซ่ากินไหม นายมีพิซซ่าไหมนายมีพิซซ่าไหม นายมีพิซซ่าไหมเราอยากกินพิซซ่า แย่ทุกคนแย่แล้วรอมาเดินทางนี้เร็วย่อมาทางนี้เร็วโอ้ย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  โดนด้วยเลยนี่เราโดนด้วยเลย นี่โดนเลยนี่โดนเลยในขณะนั้นเองทุกคนในขณะนั้นเอง เราก็จุกไงเราก็จุกไงแล้วเราก็จุกก็โดนอีกอันอ่ะเราก็จุกไง แล้วเราก็จุกไงทุกคน แกเก็บไปลอกเลยเลยทุกคนเก็บไป ในขณะนั้นเองทุกคนในขณะนั้นเอง เราก็ต้องวางกับดักนะทุกคนวางกับดักเพราะตัวเราเป็นนักวางกับดัก เขาอยู่ตรงไหนทุกคนเขาอยู่ตรงไหน โอ้ ตอนนี้เราโดดเดี่ยวทุกคนเราโดดเดี่ยว เราโดดเดี่ยว ในข้างหลังไม่มีโอเค ได้ยินเสียงอะไรเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ย อยู่ไหนเอ่ย แอบเลยนี่ทุกคนโอ้โห อะไรสุดโหดไปกว่านี้ทุกคนเนี่ยวางกับดักรัวๆเลยนะทุกคน ร้องอ่ะทุกคนบอกเลยฆาตกรมีร้องอ่ะ นี่โยนไปช่วยเพื่อนเลยนี่ เพื่อนรอมาเพื่อนรอมาเพื่อนรอมา โอ้ไม่นะ อ่ะโดนเลยโดนเลย มาอีกมาอีกกันนะมาอีกกันนะเออ สวยฮะสวยฮะ โอ้ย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  เราต้องวางกับดักทุกคนเราต้องรีบวางกับดักทุกคน โอเคทุกคน สามสิบวิทุกคนอีกสามสิบวิ เราต้องขึ้นชั้นสองทุกคนรู้สึกบ้านหลังนี้มีชั้นสองทุกคนใช่ป่าวะหรือผมมั่ววะ เดี๋ยวผมมั่วทุกคนว่าจะมั่ว อ่ะโดนของเราเลยนี่ มาอีกอันมาโดนอีกอันมาโดนอีกอันมาน้อง อยู่ไหนแกไปไหนแล้วทุกคน โอ้โหสุดท้ายเราก็รอดนะทุกคนสุดท้ายเราก็รอดนะทุกคน เฮ้ยตกใจตกใจไหนไหนไหนบ่าวตกใจหมดเลย เสียงอะไรทุกคนเสียงอะไรโอ้ในที่สุดทุกคนเราก็ชนะแล้วทุกคน ผู้รอดชีวิตนะทุกคน สุดโหดแล้วทุกคนนี่คนนี้ยืนเต้นเลยนะทุกคน โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ Forsaken นะทุกคน ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยทุกคนช่องเราจะถึง ห้าร้อย Subscribe นะทุกคนไปกันต่อนะทุกคน ไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าไก่ปูบ๊ายบายบ๊ายบาย